ตอบคำถามนะคะสำหรับ ที่มีคำถามมานะคะว่าต้องพูดยังไงนะคะถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรานะคะมันดีใช่ไหมคะแล้วก็คนที่ฟังเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสบายใจใช่ไหมคะ หน่อยบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือว่ามันขึ้นอยู่ที่วิธีการเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใดก็ตามที่เราจะพูดกับคนคนหนึ่งเพื่อให้เขาเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้เราพูดออกไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราบอกว่าเขาเนี่ยกำลังผิดนะคะหรือว่าการที่เราโทษเขานั่นแหละนะคะเนี่ยเวลาที่เราโทษคนอื่นว่าเขาผิดเนี่ยเขาจะไม่ฟังนะคะเพราะนั้นใช้วิธีการหรือใช้คำพูดนะคะเราจะยกตัวอย่างนะคะตัวอย่างหนึ่งให้ฟังนะคะอาจจะเป็นตัวอย่างของเจ้านายลูกน้องเนาะนะคะ มีลูกน้องคนหนึ่งเนี่ยนะคะทำงานอยู่ที่บริษัทหนึ่งแล้วปกติเนี่ยเขาก็ทำงานดีมาตลอดแต่มีช่วงอาทิตย์หลังๆเนี่ยเขาจะมาสายตลอดเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเจ้านายทั่วไปใช่ไหมคะก็จะเรียกลูกน้องคนนี้มานะคะแล้วก็มาคาดโทษอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะว่าทำไมจะถึงมาสายอาจจะเอาเรียกมาดุด่านะคะแต่เชื่อไหมว่าเจ้านายคนนี้นะคะ เขามีวิธีการหรือเทคนิคการสื่อสารนะคะก็จะเรียกมานะคะแทนที่เขาจะโทษหรือว่าจะดุด่าลูกน้องคนนี้นะคะเขาก็สอบถามเลยว่าที่บ้านของคุณเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าปกติที่ผ่านมาเนี่ยจากที่ฉันเคยเห็นคุณมาเนี่ยคุณไม่เคยมาสายแบบนี้นะคะคุณมีปัญหาเกี่ยวกับ ที่ที่บ้านหรือเปล่าคุณสามารถแชร์ให้ฉันฟังได้นะอะไรประมาณนี้นะคะแล้วพอลูกน้องคนนั้นได้ยินเขาก็รู้สึกว่าเขาเปิดใจแล้วเขาก็บอกว่าเขามีปัญหาอะไรเขาถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะนี่แหละคือเทคนิคการสื่อสารนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไปพูดนะคะแล้วคนที่ เขาได้ฟังเนี่ยเขารู้สึกว่า เรากำลัง ฟังเขานะเรากำลังอยากจะรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะเรากำลังอยากจะรู้เราเราอยากจะเข้าใจเขาจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะไปโทษเพื่อที่จะเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรเหตุผลของเราไปใส่ให้เขาโดยโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะคะเนี่ยพอเรารู้นะคะแบบนี้แล้วเรารู้วิธีการในการพูดคนฟังก็รู้สึกว่า คนพูดเนี่ยกำลังเข้าใจเขานะคะกำลังอยากที่จะ อยากจะรู้จริงๆว่าปัญหาของเขาคืออะไรนั่นแหละคนเราจะเปิดใจแล้วเขาจะรู้สึกสบายใจนะคะอย่างที่คอมเมนต์นี้บอกมานะคะเพราะนั้นคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทุกๆความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะของ ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาครอบครัวใช่ไหมคะเวลาที่สามีเรารู้สึกเครียดทำไมเขาถึงไม่เอาใจเราหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะคะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอาจจะ ใช้คำประมาณนี้แหละว่าเนี่ยนะคะที่ผ่านมาคุณก็ ทำตัวดีมาตลอดแล้วช่วงนี้คุณ รู้สึกว่าคุณเป็นแบบนี้คุณมีปัญหาอะไรที่ทำงานไหมอะไรเงี้ยคุยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉันรู้ว่าคุณพัฒนาได้ฉันรู้ฉันเข้าใจคุณนะอะไรฉันอยู่ข้างคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นแน่นอนแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้นะคะแล้วก็ฝากติดตาม ช่องนี้เพจนี้ให้ดีๆโค้ชนิดหน่อย Relationship Expert มีคอนเทนต์ดีๆให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ